แนะนำชื่อหน่อยค่ะชื่ออะไร
หนูชื่อมดค่ะ
ชื่อมด
ค่ะ
มาเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ
เกือบได้2 อาทิตย์แล้ว
ประมาณ2 อาทิตย์แล้วก่อนเข้าร่วมโครงการมีอาการอะไรมาบ้างคะ
ตอนแรกไอก่อน แล้วทีนี้รู้สึก ยังไงอะหนูเออหูหนูอะมันไม่ดีอะพอหนูดื่มอันนี้ไปดีขึ้นเรื่อยๆเลย
ตอนแรกมันไม่ค่อยได้ยินนะคะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ จากที่ไอเคยไออะก็เบาขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
ไอตอนเช้า
อืม ไอตอนเช้า
ๆค่ะ แต่ตอนนี้ไม่จามแล้วนะคะ
จามตลอดเลย
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่จามเลยโอ้
ดีขึ้นเยอะเลย
แล้วโรคประจำตัวมีไหมคะ
มีอยู่
มีโรคไอ้นั่นไง
ความดันเบาหวาน
ความดันเบาหวานไทรอยด์
ไทรอยด์ ภูมิแพ้
ภูมิแพ้โอ้โหครบสูตรเลยไทรอยด์นี่เป็นพิษหรือว่าธรรมดาคะ
ค่ะ เป็นพิษ
เป็นพิษเลยต้องกินยาตลอดเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเบาหวานสูงถึงขนาดไหนคะตอนที่เป็นก่อนหน้านี้
ตอนแรกหนูกินตอนแรกหนูยังไม่กินนี่นะพอหนูกินไปหมอบอกก็โอเคนะเบาหวานก็ยังโอเคอยู่นะถ้าเหมือนไปกินอะไรมามันจะขึ้นอีกนะเนี่ยเขาว่างั้นทีนี้แต่เจ๊บอกว่าอย่าไปพูดอะไรอย่างนี้นะหนูก็เลยว่าหนูก็เลยไม่ได้พูดอะไรก็เฉยๆหมอถามก็เฉยๆความดันก็ดี ปกติ แล้วก็ไม่ได้กินยาไขมันแล้วค่ะ
อ๋อหมอสั่งหยุดยาไปแล้วโอ
ไป ไปหาหมอวันนี้ก็ไม่ให้กินยาไข
้ หมอสั่งหยุดยาไขมันแล้วโอ้ปกติต้องกินมากี่ปีแล้วคะยาไขมัน
ค่ะ ไขมันเขาไม่ได้ให้กินมากนะคะ แต่ถ้าไขมันดีแล้วเขาให้หยุดกิน
อ๋อดีใจด้วยแล้วเบาหวานความดันก็ปกติดีขึ้นแต่ที่เห็นได้ชัดคืออาการไอ
ค่ะ ค่ะ
จามนี่
อาการไอดีขึ้นมากเลย
หายแล้ว
หายไปเลย
ค่ะ
จากทุกทีต้องตื่นมาไอมาจามทุกวันนี่เหรอคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับด้วยใช่ไหม
แบบว่าเวลาถ้าเราหายใจบางทีก็หายใจข้างนี้โล่งข้างนี้ตันข้างนี้ตันข้างนี้โล่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
อืม เดี๋ยวนี้ดีเลย
ดีขึ้นมากค่ะ
ไม่จามไม่ไอ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วตอนเช้า
ไม่จาม
สุดยอดเลย
มา
ไม่ไอแล้ว
เราทำอะไรบ้างคะมีดื่มน้ำแล้วมีอะไรอีกคะ
ดื่มน้ำค่ะ
มีสูตรด้วยไหม แล้วก็แช่หน้าด้วยไหมคะ
ค่ะ
อ๋อครบมีเอาไปอาบไหม
อาบยังไม่ได้อาบ
ยังนะคะนี่ครบสูตรเลยแค่2 อาทิตย์ก็ดีขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
แล้วอาการที่แบบที่เรามึนหัวหรืออะไรเงี้ยดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นหลายๆอย่าง ไปหาหมอวันเนี้ยหนูอะ
อ๋อ
ทำงานก็ไม่ค่อยเพลียแล้ว
ไม่ค่อยทำงานก็ไม่เหนื่อยไม่เพลีย
เพราะก่อนบ่นตลอดเลย
แต่ก่อนนี่โหลูกแทบลูกก็โอยนั่งก็โอย
เมื่อก่อนนี้โทรมาหาแม่แม่หนูไม่อยากทำแล้วงานหนูปวดเมื่อยไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้มีแรงขึ้นมา
จนเพื่อนถามว่าไปทำอะไรมาแล้วก็ทำไมมันทำงานไม่ดูคนอื่นแบบว่าไม่พักเลยอะไรเลยอย่างเงี้ยไม่อยากพูดอะไรไงเราก็แบบ อยากนั่นเป็นในตัวของตัวเจ้าของก่อนว่าเออถ้าเขาไม่รู้กับเราอ่ะเขาบอกว่าไอ้มดมันเปลี่ยนไปเขาว่างั้น
อืม
บอกเปลี่ยนไปแบบไหนมันทำงานดูที่เขานั่งพักกันเขาเรียกมันไม่ยอมพักมันเป็นอะไรของมันดูมันแข็งแรงขึ้นเนาะเขาว่างั้น
เออสุดยอดเลยอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ